สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สนอยเพจบันแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิงครับ ครับพี่น้องกะสำหรับช่วงนี้นะครับมาพบกับรายการอยากพูดอยากเพ้อสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องจะมาเว้าถึงวันออดิชั่นนะครับเป็นมื้อวันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นมื้อที่น้องได้ไปสมัครด้านหลังเวทีไปกับพ่อเอกแม่หน่อยซึ่งแม่หน่อยได้พาน้องไปหลังเวทีไปหาพ่อโจนะครับเพื่อที่จะสัมภาษณ์เพื่อที่จะนำเสนอผลงานเพลงเพื่อที่จะไอทำตามความฝันของน้องนะครับส่วนพ่อเอกนั่งรอเป็นกำลังแรงใจอยู่ด้านหน้าเวทีพร้อมกับมาลัยพวงแรกนะครับเมื่อนั้นหลังจากที่สัมภาษณ์แล้วนะครับทางพ่อโจกะได้ให้น้องอุ๋งอิ๋งขึ้นไปทำการเช็คซาวนะครับร้องเพลงใส่ลำโพงใหญ่ว่าสิมีความม่วนสิมีเอกลักษณ์สิมีเนื้อเสียงแบบใดสามารถที่สิไปนำวงใหญ่ได้บ่หรือสิไปนำรถแห่หลังจากที่ได้น้องขึ้นร้องเพลงนะครับคนไปนั่งถ่าเบิ่งหมอลำมื้อนั้นแต่เว้นครับด้านหน้าเวทีอะญะครับเนื่องจากเป็นงานฟรีนะครับพี่น้องซึ่งงานฟรีงานนี้เป็นงานของเจน้ำนะครับเจน้ำตลาดไทยนะครับเจน้ำผักสดนะครับกับเฮียแบมครับกะเป็นหมู่บ่าวโทนนี่แหละครับพี่น้องเปิ้นเป็นเจ้าภาพนะครับเป็นเจ้าภาพเฮ็ดบุญแจกข้าวจ้างหมอลำสาวน้อยมาให้พวกชาวบ้านเบิ่งฟรีนะครับมื้อนั้นคนก็เลยหลายนะครับและพ่อน้องเกินขึ้นเท่านั้นละพี่น้องแสงตะเวนจ้าครับขนคิงลุกยาบยาบคนที่นั่งอยู่หน้าเวทีหันมาแนมเป็นเสียงเดียวกันหันสายตาทุกคู่จับจ้องมาที่น้องอุ๋งอิ๋งทั้งหมดครับปาดว่าแม่นผู้ใดขึ้นร้องเพลงพุ่นวะเสียงน้องกังวานพุ่งสาดซึ่งแตกต่างจากตัวของน้องมากเลยครับ และเมื่อได้ลองไปได้จัก ท่อนสองท่อนนะครับพี่น้อง คำพูดที่ออกมาจากบอสโจหรือว่า พ่อโจแล้วก็คำพูดที่ออกมาจากเสี่ยนนท์นะครับก็คือ ปาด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  โตน้อยๆซ้ำแมงวีเสียงว่าแม่นซ้ำสร้างพุ่นว่า เสียงพุ่งสาดดีขนาด เสี่ยนนท์บอกนะครับ นั่นคือจุดเริ่มต้น ของ การออดิชั่นวันนั้นนะครับและเมื่อคลิปนี้ คลิปออดิชั่นถือปล่อยลง YouTube ปล่อยลงโลกโซเชียลนะครับ คอมเมนต์เข้ามาจากแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี น้องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บอกว่าให้รับให้รับให้รับต้องรับ เป็นเสียงเดียวกันครับและ ที่อัศจรรย์กว่านั้นก็คือว่า คลิปคลิปนี้ ไปเด้งหน้าจอโทรศัพท์ของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ไม่เคยดูหมอลำที่ไม่เคยสนใจหมอลำที่ฟังหมอลำไม่เป็น ที่ไม่รู้จักหมอลำและที่สำคัญคือ ที่ฟังหมอลำไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นพ่อทางภาคเหนือทางภาคใต้ทางภาคกลาง เคยฟังแต่ลิเกเคยฟังแต่หนังตะลุงเคยฟังแต่ไอ เพลงไทยลูกทุ่ง ฟังหมอลำไม่รู้ และก็ไม่ชอบและก็ไม่เคยฟังและก็ไม่รู้จะฟังเพื่ออะไร บ่เคยฟังหมอลำเนี่ย คลิปมันจะไม่ไปโชว์หน้าจอโทรศัพท์เรานะครับเพราะว่า มันคนละหมวดหมู่นะครับบางคนเพิ่นก็มี YouTube อยู่ในโทรศัพท์ครับแต่ว่า อาจจะบ่ได้เข้า YouTube แต่คลิปออดิชั่นก็ไปเด้งหน้าจอเพิ่นบางคนเด้งสองมือสามมือบ่ได้เกิดบ่ได้เปิดเบิ่ง เคลียร์หนีเด้งขึ้นมาอีกเคลียร์หนีมือใหม่ก็เด้งขึ้นมาอีกก็เคลียร์หนี จน ทนบ่ได้ว่ามันเป็นคลิปอีหยังคือมาเด้งทุกมือแท้ ก็ต้องกดเข้าไปเบิ่งครับ แต่ที่น่าเหลือเชื่อมีคนบอกว่าเนื่องจากคลิปนี้มีคนกดไลค์เยอะ มีคนกดแชร์เยอะมีคนคอมเมนต์เยอะ ทำให้ฟีด เอ ไอ ของ YouTube มันดันคลิปตัวนี้จะไปโชว์หน้าจอโชว์ทุกคน อันนี้บ่เถียงนะครับพี่น้องว่าถ้าเกิดมีความสนใจมีคนสนใจในคลิปคลิปไหนเยอะๆจะไปโชว์ เอ ไอ จะดัน แต่ เมื่อเจ้าบ่ฮู้จักฟังหมอลำ เจ้าบ่เคยฟังหมอลำ เจ้าฟังหมอลำบ่ออกเจ้าฟังหมอลำบ่เป็น แล้วทำไม เจ้าถึงกดเข้าไปเบิ่ง และเมื่อกดเข้าไปเบิ่งแล้ว เจ้าก็ฟังบ่ออก เจ้าก็ฟังบ่เป็น แล้วทำไมเจ้าถึงต้องมาติดตาม ทำไมถึงได้ฟังแล้วขนลุก ฟังแล้วน้ำตาไหล ฟังแล้วอยากฟังอีก ฟังแล้วเหมือนโดนมนต์สะกด นี่คือความอัศจรรย์ของคลิปออดิชั่นครับ และนี่คือความอัศจรรย์ของเสียงร้องน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นเสียงร้องแรก เป็นเพลงแรกที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้รู้จักน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาพรหอมหวน เป็นคนบ้านหนองคู บ้านหนองคูนี่ล่ะจ้ะ ห่างกันบ่เกินกิโล บ่ถึงกิโล รัตนาพรหอมหวน หรือชื่อลำซิ่งน้องคือรัตนาพรอุทุม หรือชื่อในปัจจุบันน้องคือ รัตนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่คือความอัศจรรย์ครับที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายคนครับ สิว่าหลายส่ำใดอาจจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ไม่เคยฟังหมอลำ ไม่เคยติดตามหมอลำ ไม่เคยติดตามนักร้องคนไหน และที่สำคัญคือฟังไม่รู้เรื่องและฟังไม่ออก ต้องมาติดตามน้อง ต้องมาเบิ่งคลิปน้อง จากคลิปออดิชั่น อยากฮู้ว่าหลังจากออดิชั่นแล้ว บอสโจจะรับน้องหรือเปล่า บอสโจจะให้น้องเซ็นสัญญาหรือไม่ บอสโจจะทำยังไงกับน้อง บอสโจจะทำยังไงกับอนาคตของน้อง น้องจะไปได้ไกลหรือเปล่า นี่คือความรู้สึกของคนที่ได้ฟังเพลงฟังคลิปออดิชั่นนะครับ อยากติดตามพอได้เข้ามาสู่วงการน้องอุ๋งอิ๋งแล้ว จากคลิปออดิชั่น ซึ่งเป็นคลิปหมอลำที่หลายคนบอกว่าเป็นคลิปแรกเกี่ยวกับหมอลำเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งที่กดเข้ามาดู และก็เป็นจุดเริ่มต้น เป็นทางเข้าสู่วงการหมอลำจนถึงทุกวันนี้ยังหาทางออกบ่พ้อว่าซั่นอ่ะนี่แหละครับพี่น้องความอัศจรรย์นะครับของคลิปออดิชั่นนะครับที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายคน ยังให้คำตอบไม่ได้นะครับว่าฟังแล้วอยากฟังอีกฟังแล้วน้ำตาไหลฟังแล้วหูสึกหลงรักทันทีมันเกิดจากอะไรมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันมีอะไรอยู่ในเสียงนั้นมันมีอะไรอยู่ในคลิปนั้น อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่มื้อหน้าครับกับรายการอยากพูดอยากเพ้อ สวัสดีครับ